คุณตุล ตุลรยาและคุณอ้อย ณัฐชนาพรครับ ถ้าทุกคนในนี้พร้อมแล้วเรามาเริ่มต้นที่คุณตุลนะครับกับพบกันใหม่เชิญครับ
ถ้าเธอรักใครมากสักหนึ่งคน และพ้นคือเขาจะไป เพราะรักนั้นเธอจะไม่ยอมแม้จะปล่อยให้ เขากังวลแม้แต่น้อยเจ็บเท่าไรยินดีให้เขานั้นเดินไป และแล้วก็รู้ว่าคนที่จบกันไป ด้วยคำที่บอกว่าเราจะมาพบกันใหม่ มันจะไม่พบกันอีก จากกันคราวนี้ไม่อยากให้ดูโหดร้ายรู้ดี อย่าห่วงไม่เคยจะทำให้เธอต้องลำบาก เอ๊ะ เลยอยากจะให้รู้ไว้ ถ้าเธอรักใครมาสักหนึ่งคน และพ้นคือเขาจะไป เพราะรักนั้นเธอจะไม่ยอมแม้จะปล่อยให้เขากังวลแม้แต่น้อยเจ็บเท่าไรยินดีให้เขานั้นเดินไป อย่างที่ฉันกำลังที่จะทำ เจ็บช้ำด้วยความเต็มใจ ขอแค่สักครั้งที่น้อยเธอสุดใจแม้ทำได้เพียงตอนสุดท้ายก่อนจะลาไม่ว่าเธอจะพูดอะไร แค่ไหนก็ยอมโดย ที่
เสียงใสมาก ใสมาก
ขอบคุณค่ะ
เอาล่ะครับจากคุณตุลมาถึงคุณอ้อยกันบ้างนะครับหมดหัวใจเชิญครับ
ก็เป็นแค่ใครคนหนึ่ง ที่มีแค่ความฝันใฝ่ ต้องการรักจริงจากใจ ต้องการแค่ใคร ที่รับฟัง ได้เรียนรู้และเสียน้ำตา แต่ไม่เคยจะคิดเสียใจ ไม่เสื่อมศรัทธา กับสิ่งที่รักหมดใจ เหมือนว่ามันไม่มีเหตุผล เหมือนฉันเป็นแค่คน อ่อนไหว ยอมทุ่มเทจนหมดหัวใจ ไม่แค่กับความปวดร้าว เหมือนเป็นคนดื้อดึงใช่ไหม แค่จริงใจกับความต้องการ ทำเพราะใจรักจริงเท่านั้น เจ็บช้ำยังไงก็ยอม
หนึ่งร้อยหนึ่งคนบน W ครับคุณเครียดแน่นอนคุณต้องเลือกนี่จริงไหมครับ คุณเลือกใครเชิญโหวตครับ หนึ่งร้อยหนึ่งคนบน W ทำหน้าที่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมขอดูคะแนนครับ ห้าสิบสองต่อสี่สิบเก้าผมขอดูเงินครับ และนี่คือข้อเสนอของ The Winner Is นะครับเงินสด ห้าหมื่น บาทจากธนาคารกรุงศรี ผมถามง่ายๆครับคุณอ้อยครับ คุณคิดว่าการร้องเพลงบนเวที The Winner Is สำคัญกับชีวิตคุณแค่ไหนครับ
สำคัญมากค่ะ ก็วันนี้ก็ให้ลูกสาวมาเชียร์ก็คิดว่าจะทำให้เต็มที่ก็ทำเต็มที่แล้วค่ะ
คุณตุลครับคำถามเดียวกันเลยครับ การร้องเพลงบนเวที The Winner Is สำคัญกับชีวิตคุณแค่ไหนครับ
ก็สำคัญอยู่แล้วนะคะ ตุลมาที่นี่ก็เพื่อจะพิชิตสิบล้านนะคะ
การเป็นคุณแม่ที่ต้องเลี้ยงลูกเองเหนื่อยมากไหมครับ
มากค่ะ
อยากจะบอกอะไรกับหลายๆคนไหมครับที่ต้องทำอะไรแบบนี้
ก็ มีประโยคเดียวเลยนะคะ ก็คิดถึงลูกให้มากๆ แล้วทุกอย่างมันจะมาหมดเลยค่ะ กำลังใจแล้วก็แรงกายแรงใจมันจะมาหมดเลยค่ะ
คุณตุลครับ มีอะไรอยากจะบอกกับคนที่เป็นภรรยาต้องดูแลสามีและลูกเหมือนกัน อยากจะบอกอะไรกับเขาไหมครับเป็นกำลังใจให้เขาหน่อย
ก็อยากบอกว่าการมีลูกเป็นสิ่งมหัศจรรย์ที่สุดในชีวิต ไม่เชื่อลองมีดูนะคะ <laughs> เพราะว่าเราจะทำได้ทุกอย่างไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นไม่ว่าจะหนักหนาขนาดไหนจะเหนื่อยขนาดไหนเราจะทำเพื่อเขาได้ เพื่อลูกและเพื่อครอบครัวค่ะ
สิบล้านบาทจะเปลี่ยนชีวิตพวกคุณได้ แต่คุณจะต้องฟันฝ่าคะแนนแบบนี้เข้าไปให้ได้นะครับ ผมจะนับถอยหลังจากสามสิ้นสุดการนับถือว่าหมดสิทธิ์ในการหยิบเงิน ห้าหมื่น บาทก้อนนี้นะครับ ผมจะเริ่มนับแล้วนะครับ สาม สอง หนึ่ง หมดเวลาเก็บเงินครับ หนึ่งคนวันนี้จะได้เข้าใกล้เงินสิบล้านบาทมากยิ่งขึ้นฝันของเขาจะเป็นจริงครอบครัวจะสบายมากขึ้นและอีกหนึ่งคน ถึงจะต้องกลับบ้านมือเปล่าแต่ผมเชื่อว่าเขาจะกลับไปพร้อมกำลังใจอย่างแน่นอนนะครับ และ The Winner Is ในรอบนี้ คือ คุณอ้อย อีกสักครั้งหนึ่งดังๆให้คุณตุลครับ